ดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับก้อนอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปเตรียมพร้อมให้กับตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในต้นเดือนหน้าอีก สิบ กว่าวันไม่ถึง สิบ วันทุกคนกับตัวละครกาโร่ระดับ UR นั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่แบกในทีมของเราอย่างแน่นอนทุกคน และในวันนี้เราจะไปเตรียมอุปกรณ์ให้กับตัวละครตัวนี้ พร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ไปลุยกัน การเติมเงิน CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น การันตีความปลอดภัยจากบริษัทที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีบริการเติมถูกเติมง่ายรวดเร็ว เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้น แล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันให้เยอะๆนะครับ กับ CookieLand Shop โอเคทุกคนตัวละครกาโร่ระดับ UR ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ซี ของเรานั้นจะเป็นตัวละครระดับ UR ตัวที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับสำหรับตัวละครระดับ UR กับตัวละครกาโร่ทุกคนก็จะมาหลังจากตัวละครพิกก็อตตัวนี้แหละทุกคนก่อนที่เราจะไปปั้นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ให้กับตัวละครกาโร่ของเรานั้น เราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวละครกาโร่ของเราเป็นการโจมตีแบบไหน การใช้เลือดหรือว่าการโจมตี ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ได้รู้อยู่แล้วนะครับตัวละครกาโร่ที่เข้ามานั้น เป็นตัวละครที่เน้นค่า เอช พี นั่นเองทุกคน ซึ่งตัวละครที่เน้นค่า เอช พี นั้น ในตัวละครที่เรามีอยู่ก็จะมีหลายตัวอยู่นะครับ อย่างตัวละครเมลสกาตัวนี้ คิงตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ จีนอสตัวนี้ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ก็ใช้แค่ เอช พี เหมือนกันนะครับ อาชูระคาบุโตะ โอเค แล้วเมื่อกาโร่ระดับ UR เข้ามาเราก็ต้องสุ่มอย่างแน่นอนทุกคน ใครที่พลาดตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าทีมของเรานั้นจะสู้กับคนอื่นลำบากมากๆเลยนะครับ โอเค และนี่คือกาโร่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกของเรานะครับ เราจะนำตัวละครตัวนี้เป็นตัวแทนสำหรับตัวละครกาโร่ที่จะเข้ามาเป็นระดับ UR ในต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับผมทุกคน ซึ่งตัวละครกาโร่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั้นก็จะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีแต่ว่าเราจะย้ายอุปกรณ์ที่เป็นค่า เอช พี ใส่ให้กับตัวละครตัวนี้ และเราก็จะมาปั้นอุปกรณ์แล้วก็อาวุธให้กับตัวละครตัวนี้เลยนะครับ รวมไปถึงการ์ด buff ด้วยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปลองหาการ์ด buff ดีๆใส่ให้กับตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ จะมีการ์ดดีหรือเปล่าที่เป็นค่า เอช พี นะครับผมทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะเป็นเสื้อรองเท้ากางเกงหรือว่าหมวกแบบนี้นะครับผมเราก็จะเน้นเป็นเซตเลยนะครับ เซตที่เราจะมาจัดให้กับตัวละครกาโร่ของเราเมื่อมันเข้ามาก็จะเป็นเซตอัศวินจักรกลนั่นเองทุกคน เซตตรงนี้มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีและค่า เอช พี ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมการโจมตีของตัวละครฝั่งเรานั้นจะมี ulti ที่เยอะกว่านะครับถ้าเราใส่เซตตรงนี้แถมมันยังสามารถลด damage ของฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะครับเสื้อนะครับที่เราจะใส่ให้กับตัวละครกาโร่แต่ว่ามันจะมีหลายเซตอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซตนินจาตรงนี้เราไม่ใช้นะครับเราจะไปเลือกเป็นเซตจักรกลนั่นเองทุกคนเซตจักรกลจะมีเสื้อแบบนี้ที่เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับแต่เราสามารถไปอัพเป็นเซตสีแดงได้นะครับเซตจักรกลตรงนี้ที่เป็นสีแดงอยู่แล้วก็จะเป็นของตัวละครคิงนั่นเองทุกคนมันจะมีค่า เอช พี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็รองลงมันจะเป็นบวกโจมตีแล้วก็บวก เอช พี นะครับและ option พิเศษตรงนี้ก็จะเป็นโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage ตรงนี้ไม่เหมาะสมสำหรับตัวละครกาโร่ของเรานะครับสิ่งที่เราอยากได้ก็คือการโจมตีหมู่หรือว่าเพิ่ม damage การโจมตีหมู่แบบนี้มันก็จะดีมากๆเลยนะสำหรับตัวละครกาโร่ของเราเดี๋ยวเราก็จะย้ายเอาอุปกรณ์อื่นๆให้ใส่ให้กับตัวละครกาโร่ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะเซตตรงนี้ ของตัวละครเมลสกัดนะครับเรามาแทนที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพอีกทีว่าเราจะได้ option ดีๆหรือเปล่าและต่อมาก็จะเป็นรองเท้านั่นเองนะครับซึ่งรองเท้าเราก็ต้องมาหาตรงนี้เช่นกันทุกคนที่เป็นเซตอัศวินจักรกลนะครับและมาดูด้านล่างตรงนี้ทุกคนจะเป็นเซตที่สามารถอัพเป็นอัศวินจักรกลได้ก็จะเป็นเซตของตัวละครคิงตรงนี้นะครับเซตสีแดงเราก็ยังไม่มีทุกคนสำหรับรองเท้าตรงนี้นะครับก็เราก็ต้องไปอัพกันต่อเลยนะครับผมทุกคนโอเคเราไปเลือกอันนี้ดีกว่านะครับผมของตัวละครคิงเราย้ายให้กับตัวละครกาโร่ไปเลยนะฮะและต่อมาชิ้นต่อไปก็คือกางเกงนั่นเองทุกคนและเซตที่ดีตรงนี้ก็จะเป็นเซตของตัวละครคิงเช่นกันนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะมีการลด damage ทีมนะครับตรงนี้มันก็ยังไม่เหมาะสมสำหรับตัวละครกาโร่ที่เราจะต้องปั้นนะครับเราก็น่าจะเอาเซตอื่นๆมาใช้ก่อนแล้วก็ไปอัพเป็นเซตสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนมาลุ้นกันว่าเซตสีแดงที่เราจะไปจัดนั้นมันจะมีความทนความอึดแล้วก็สามารถไปอัพได้หรือเปล่าชวนมาลุ้นกันดีกว่านะครับโอเคเซตตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงสูทนะครับผมแต่เราก็จะมาแทนที่ตรงนี้เลยนะฮะและเราจะมาอัพอีกทีหนึ่งนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเอาแบบนี้ทั้งเซตเลยนะครับตรงนี้มันยังไม่ครบนะฮะและต่อไปก็จะเป็น accessory หรือว่าหมวกตรงนี้นะครับซึ่งหมวกตรงนี้เซตที่ดีที่สุดที่เป็นของสีแดงก็คือของตัวละครคิงนั่นเองนะฮะมันก็จะมีโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage ตรงนี้มันก็ยังไม่เหมาะสมสำหรับตัวละครกาโร่ของเรามันจะต้องมีการโจมตีโหมดแต่ว่าการโจมตีโหมดเราก็ยังไม่มี option ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องเอาตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับเซตของตัวละครเมลสกัดนะครับเราก็ย้ายไปทั้งหมดเลยครับให้กับตัวละครกาโร่ของเราตัวนี้เพื่อไปทดแทนสำหรับตัวละครกาโร่ที่ใกล้จะเข้ามาให้กับทีมของเรานะครับก็จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพอีกทีนึงและเราไปที่การ์ด buff กันก่อนเลยนะฮะซึ่งในส่วนของการ์ด buff ตรงนี้ก็แน่นอนว่ามันจะเป็นการเลือกเป็น เอช พี นั่นเองทุกคนการ buff ฮีโร่เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็น เอช พี นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีเซตอะไรที่เราใส่ให้กับตัวละครที่ดีที่สุดหรือเปล่าตัวนี้จะเป็นเซตสีแดงนะฮะก็จะเป็นการเพิ่มโบนัส เอช พี หนึ่งแถวแล้วก็พลัง เอช พี สามแถวตรงนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับตัวละครอัศวินจักรกลนะฮะเออใช่ทุกคนตัวละครที่มีการเพิ่ม damage หลักในการใช้ค่า เอช พี ก็คืออัศวินจักรกลอีกตัวหนึ่งนะฮะเราลืมไปทุกคนเดี๋ยวเรามาลองหาว่ามีสิ่งที่ดีกว่าหรือเปล่าตรงนี้จะเป็น เอช พี สองแถวแล้วก็โบนัส เอช พี เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาย้ายให้กับตัวละครกาโร่ของเราแล้วก็เราจะมาอัพอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีทรัพยากรที่พอนะครับถ้าไม่พอก็ต้องย้ายของตัวละครอัศวินจักรกลให้กับตัวละครกาโร่โอเคก่อนอื่นนั้นเราก็ย้ายของตัวละครคิงดีกว่านะครับผมทุกคนตรงนี้ต่อมาก็จะเป็นการ์ด buff ต่อสู้นั่นเองทุกคนการ์ด buff ต่อสู้นั้นก็จะมีหลายตัวละครเลยนะครับที่ใช้อยู่นะตอนนี้นี่จะเป็นของอาชูระกับตัวเป็น เอช พี สามแถวเลยนะครับยังไม่มีอะไรที่ดีแต่อันนี้มันดีมันสามารถเพิ่มแค่ เอช พี ได้แต่ว่าเราอยากได้แบบเพิ่ม เอช พี แล้วก็อัตรา critical ตรงนี้มันจะดีมากๆเลยนะครับมาดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่าทุกคนเซตที่ดีสำหรับการ buff ต่อสู้ตรงนี้มันไม่มีอะไรที่ดีเลยนะครับจะมีดีแค่ของอาชูระคาบุโตะเท่านั้นทุกคนโอเคและต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ์ด buff พิเศษนั่นเองทุกคนการ์ด buff พิเศษตรงนี้ไม่มีเลยนะฮะน่าจะไม่มีทุกคนเพราะว่าไม่มีตัวละครตัวไหนที่ใช้ค่า เอช พี นะครับนี่ก็จะเป็นของตัวละครปู่บอมจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม damage โบนัสลด damage โบนัส ก็อาจจะยังไม่ดีนะฮะย้ายอันนี้ไปเลยนะครับไม่มีอะไรส่วนเดี๋ยวเราจะมาเซตอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับโอเคทุกคนและเซตการ์ด buff ฮีโร่ตรงนี้มันจะมีโบนัส เอช พี ค่า เอช พี สองแถวตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าเราอยาก reset ให้ดีที่สุดนะครับผมจะได้เป็นโบนัส เอช พี สองแถวแบบนี้มันจะดีมากๆสำหรับเราเลยนะครับผมทุกคนโอเคมาลอง reset ว่าเราจะได้การ์ดดีๆหรือเปล่า โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้มีการ reset การ์ด buff ต่อสู้เมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรที่ดีเลยนะครับนอกจากที่เราได้บอกไว้เมื่อกี้ของตัวละครอะไรนะเมื่อกี้ทุกคนไม่ได้ละของตัวละครเนี่ยอาชูราคาบุโตะนะครับที่มีพลัง เอช พี สาม แถวแล้วก็ลดป้องกันสองแถวนะครับส่วนที่เรา reset ดีที่สุดตอนนี้กับการ์ดที่เรามีอยู่ก็คือ เอช พี สอง แถวแล้วก็มีพลังป้องกันผลต้านทานและก็พลังโจมตีมันไม่ดีเลยนะครับแถมเรายังไม่สามารถที่จะ reset ได้แล้วทุกคนมาว่าการ reset ที่เรากุญแจที่เรา reset เมื่อกี้ใช้กับการ์ด buff ต่อสู้หรือว่าการ์ด buff ฮีโร่ไปที่เรียบร้อยหมดเสร็จสิ้นแล้วนะครับโอเคและต่อมาเราก็ต้องย้ายการ์ด buff ของตัวละครอาชูราคาบุโตะตรงนี้ใส่ให้กับกาโร่ของเราอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีพลัง เอช พี สาม แถวที่ดีกว่าคนอื่นนะครับผมโอเคและสุดท้ายจะเป็นการ์ด buff พิเศษตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา reset อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน เอาละทุกคนและในส่วนของการ buff พิเศษของเราเน้นที่ดีที่สุดเลยนะครับที่เราได้ reset มาเมื่อกี้ก็จะมีอันนี้เลยนะครับแถมทรัพยากรของเรานั้นได้หมดเกลี้ยงไปที่เรียบร้อยทุกคนก็ต้องไปหาอีกนะครับแต่วันนี้มันก็สุดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีแบบเรานะฮะโอเคมันก็จะมีอัตราลด damage ลดป้องกันตรงนี้ไม่ดีเลยนะครับแถมมีพลัง เอช พี ตรงนี้จะดีที่สุดเลยนะครับสามแถวแต่ถ้าหากเราได้ดัดแปลงอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เป็นพลัง เอช พี เราก็ต้องนำเซตตรงนี้แหละใส่ให้กับตัวท่านกาโร่นะครับตรงนี้มันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนโอเคและอันนี้ดีที่สุดเลยนะครับจะเป็นโบนัส เอช พี ถึงสามแถวเลยทุกคนแต่พลังป้องกันและก็โบนัส speed ตรงนี้มาทำไมถ้าเป็นค่า เอช พี ไหมบอกเลยว่าโคตรจะโหดมากๆเลยนะสำหรับการ์ด buff ฮีโร่ของเรานะครับเราก็สามารถไปอัพดาวได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าการอัพดาวของเรานั้นเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเราก็อัพตรงนี้เลยนะฮะ โอเคทุกคนในส่วนของการ buff เราก็อัพได้ประมาณนี้แต่ว่าทุกคนการ buff ตรงนี้มันสามารถไปตีบวกให้กลายเป็นการ buff สีแดงได้อีกด้วยทุกคนและเราก็มาจัดกันเลยนะครับ นี่เพิ่มไปเลยทุกคนแล้วมีการเพิ่มกลั่นใหม่ก็คือค่า เอช พี อ๋อมีการบวกค่า เอช พี ให้กับเราอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆเลยทุกคนโอเคเราก็สามารถไปตีบวกตรงนี้ได้อีกด้วยนะฮะทุกคนนี่ผมสามารถไปปลดล็อกตรงนี้ได้เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูกันว่ามันจะมีการปลดล็อกอะไรที่ดีสำหรับเราบ้างนะฮะก่อนอื่นนั้นเราไปดัดแปลงทั้งหมดเลยนะครับถึงสามชิ้นตรงนี้เลยนะครับว่าทรัพยากรของเราจะพอหรือเปล่าน่าจะพอทุกคนการ buff ฮีโร่ก็กดไปเลยนะครับมีการเพิ่มอัตราสะท้อน damage เฮ้ยตรงนี้มันจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครกาโร่ของเรานั้นมีการสะท้อน damage ด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดีทุกคนอันนี้ดีเลยล่ะและก็สุดท้ายไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับปลดไปเลยนะครับทุกคน มีการเพิ่มเอฟเฟกต์กลั่นใหม่เพิ่ม เอช พี อีกด้วยให้กับเรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคตอนนี้เราก็ได้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปปรับแต่งตรงนี้นิดหน่อยแต่ก่อนอื่นนั้นเราไปเจอที่อุปกรณ์กันบ้างนะครับเราก็ต้องอัพอุปกรณ์ตรงนี้เราก็อัพไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวเราก็อัพแค่หนึ่งชิ้นก่อนแล้วก็ไปชิ้นที่สองชิ้นที่สามนะครับมาทุกคนตีบวกเป็นก่อนเลยนะครับชิ้นแรกเป็นรองเท้าไม่มี status เสริมเลยทุกคนตรงนี้โคตรจะเกลือมากๆเลยนะครับและอีกสามชิ้นตรงนี้เราก็ไม่สามารถอัพได้เพราะว่าทรัพยากรของเราในการตีบวกให้เป็นอัศวินจักรกลนั้นมันไม่พอนั่นเองทุกคนเราก็ต้องไปฟาร์มอีกหน่อยนะครับผมคิดว่าการฟาร์มตรงนี้น่าจะพออยู่นะครับในการมาของตัวละครกาโร่ระดับ UR ของเรานะทุกคนโอเคนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใส่ให้กับตัวละครกาโร่นะฮะแต่ว่าเรายังสามารถไปอัพดาวตรงนี้ได้นะครับ การอัพดาวของเรานั้นก็มีน้อยนิดนะครับเราก็ต้องไปฟาร์มอีกเพื่อทำให้ตัวละครกาโร่ของเรานั้นมีการโจมตีที่โหดมากกว่าคนอื่นในทีมของเรานะฮะตรงนี้จะทำให้ตัวละครกาโร่ของเรานั้นเป็นตัวละครแบกอย่างแน่นอนทุกคนเราติดตามได้เลยนะครับผมทุกคน และการ์ดทั้งหมดที่เราได้ก็จะได้สองดาวนะครับผมแต่เราก็บอกเลยว่ามันสามารถอัพได้อีกเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าเรายังสามารถไปหาการอัพดาวได้อีกด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็มาต่อในการตีบวกหรือว่าดัดแปลงการ์ด buff ของเราทั้งสามชิ้นตรงนี้กันเลยนะครับแบบรวดเร็วเดี๋ยวก็จะมาเจออีกครั้งหนึ่งทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมกับการปรับแต่งเมื่อกี้ในส่วนของการปรับพิเศษตรงนี้เราก็สามารถอัพได้ถึงสี่แถวแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีทุกคนเราก็ต้องไปหากุญแจเพื่อล็อกตรงนี้ค่า เอช พี ที่ดีที่สุดที่บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องใช้กุญแจในการล็อกแล้วก็สามารถไปปรับแต่ง reset ตรงนี้ได้อีกนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นสามแถวตรงนี้แถวที่เราล็อกไว้มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมเช่นกันกับการ buff ต่อสู้ตรงนี้นะครับที่เราได้ล็อกไว้แล้วนะครับผมกับบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้กับค่า เอช พี นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเน้น เอช พี เราก็ต้องใส่ เอช พี ให้เน้นๆสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะครับนี่เราก็ยังขาดอีกสองแถวตรงนี้เราก็ต้องไปตามหาอีกทุกคนเพราะว่าการกุญแจตัวนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับในการล็อกสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ไป reset ไปเรื่อยๆปรับแต่งได้เรื่อยๆนะครับและในส่วนสุดท้ายก็เป็นการ buff ต่อสู้ตรงนี้ มันก็มีหนึ่งชิ้นที่ดีนะครับตรงนี้เราก็อยากไป reset อีกสามแถวตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องไปหากุญแจตรงนี้เพื่อล็อกแล้วก็ไป reset ได้นะครับผมทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมการที่เราได้เตรียมไว้ให้กับตัวละครกาโร่ของเราที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเรานั่นเองนะครับผมอีกไม่กี่วันแล้วนะครับสัปดาห์หน้าตัวละครกาโร่ก็ต้องเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเราอย่างแน่นอนทุกคนใครที่กำลังรอคอยตัวละครตัวนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นรอคอยกันต่อไปแล้วก็ไปสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้พร้อมๆกันแบบดวงดีทุกคนเลยนะฮะแล้วสุดท้ายก็แน่นอนว่าต้องเป็นแผ่น skill หรือว่าแผ่นทักษะตรงนี้นะฮะผมทุกคนซึ่งในส่วนของแผ่นทักษะตรงนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับเตรียมให้กับตัวละครกาโร่ของเราตัวนี้การ์ดตรงนี้มันก็จะมีอยู่หลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหกบวกเจ็ดที่มาสามารถเพิ่มค่า เอช พี ได้นะครับผมก็จะอยู่กับตัวละครหลายๆตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครจีนอสตัวนี้ก็สามารถย้ายได้นะครับกับพลังโจมตีตรงนี้เพราะว่ามันสามารถมีการเพิ่มค่า เอช พี ได้อีกด้วยทุกคนเราก็น่าจะใช้เป็นแผ่นคมดาบตรงนี้นะครับใส่กับตัวละครกาโร่ของเราแล้วก็แผ่นทักษะที่มีการเพิ่มติดที่เพิ่มมานั้นเราก็ต้องใส่ตรงนี้นะครับในส่วนของแผ่นที่สามตรงนี้นะทุกคนเราก็ต้องย้ายแน่นอนทุกคนไว้รอติดตามได้เลยถ้าหากตัวละครกาโร่เข้ามาเราจะย้ายแผ่นทักษะที่มีเลเวลสูงที่สุดก็คือเลเวลแปดนะครับผมของเราณตอนนี้แล้วก็เลเวลเจ็ดลงมานะครับผมทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไว้ให้กับตัวละครกาโร่ระดับ
君、強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。なければ見逃してやってもよかったんだがな。
UR ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเรานะฮะก็ได้ใส่ให้กับตัวละครกาโร่ระดับเอส
やるね、この大予言ってのは。
อาร์ บวกตัวนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็ต้องมาดูกันว่าถ้าหากตัวละครตัวนั้นเข้ามาพลังจะถึง ยี่สิบ ล้านในวันแรกได้หรือเปล่านะฮะสุดท้ายนั้นก็คือในส่วนของตรานักบวชนั่นเองนะครับซึ่งตรานักบวชตรงนี้บอกเลยว่าเรามีพอนะครับที่จะทำให้ขึ้นเป็นหกดาวได้เลยนะฮะเพราะตรงนี้มีอยู่แล้วสี่ดาวเราก็ย้ายของตัวละครกาโร่ตัวนี้ใส่ให้กับกาโร่อีกตัวหนึ่งนะครับในร่าง UR นะฮะตัวละครที่ใช้ตราแบบนี้มันก็จะมีไม่หลายตัวนะครับเช่นตัวละครซุยริวตัวนี้แต่ตัวละครกาโร่ตัวนี้เมื่อเราสามารถอัพตรงนี้ได้มันจะมีการเพิ่มค่า
俺も強いからね。やるね、この大予言ってのは。
เอช พี รัวๆเลยนะครับแถมตรงนี้เรายังสามารถไปปลดล็อกได้ด้วยการันตีห้าดาวอย่างแน่นอนแต่ว่าหกดาวมันก็ต้องการันตีแน่นอนเพราะว่าสามารถไป reset ของตัวละครซุยริวใส่กับตัวละครกาโร่ได้นะครับผมทุกคนตรงนี้ทำให้ตัวละครกาโร่ของเรานั้นโหดแจมมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนเอาละทุกคนการเตรียมพร้อมการเตรียมอุปกรณ์ให้กับตัวละครกาโร่ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเรานั้นกับตัวละครกาโร่ระดับ UR ที่โคตรจะโหดของ ไอ ดี ก่อนนั้นที่ใกล้จะเป็นจริงแล้วมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนและทุกคนนั้นได้เตรียมอุปกรณ์ได้เตรียมอะไรให้กับตัวละครกาโร่ที่ใกล้จะเข้ามาหรือยังหรือว่าเพื่อนๆนั้นรอปั้นในทีเดียวถ้าหากตัวละครตัวนั้นเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่ามีมีการอัพตรงไหนที่ผมได้พลาดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมการแจก ไอ ดี นั้นขอให้ทุกคนนั้นทิ้ง Facebook ของทุกคนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าใครที่ไม่ได้ทิ้ง Facebook ไว้ผมก็จะไม่สามารถติดต่อกลับได้นะครับใครที่ Facebook ที่เป็นส่วนตัวก็เปิดใช้งานแบบสาธารณะนะครับเพราะว่าผมจะไปเช็คนะครับผมถ้าไม่เปิดเป็นสาธารณะไม่สามารถจะไปเช็คได้ว่าทุกคนนั้นได้แชร์วิดีโอไปใน Facebook ของทุกคนหรือเปล่านะครับผมทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี หากใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย